อืมมันฮะ
ลาบซีนลาบซีน เอ้ายังพอสุกมาหาข่อยนี่
มันไปเขาก็มาเนาะ
พี่น้องเข้ามา
ลาบซีนพี่น้อง
น่าอร่อยจังเลย อืม
แล้วมหนึ่ง
ผักกาดหิน
จมพักยักจมด้วยเนี่ย
หยาบเพิ่งเก่าพี่น้องเลย
เนื้อบ่หยาบเนาะ หยาบแต่อันเครื่องใน ต้มพอกินหมดแล้วเนื้อเอามา
ว่าเขาถูกฮะ
คือปนมากิน คือเก่า กินข้าวเฮ็ดงาน
มองคุณมาเด้อ
เฮ็ดงานกินข้าวพอเป็นนี่แหละ
ที่ห้องเถอะ ที่ไปห้องเถอะ
กับของหลับคายหลับจุกตัวได้แสบเลย
เออครับ
เจ้านะ
ตัวนี้ครับ
ง่ายๆอยู่อ่อน มะเขือนี่อ่อน เก็บมาจากต้น
นี่สู่แม่น้องแซมเฮ็ดกับเขา
ครับเช่น บ่ได้กินออกกล่องโดนแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเรามีโอกาสอยู่
แม่น้องแซมเฮ็ดสุดยอดละ ไม่ใส่ให้
ใช่ก็บ่เห็นกับข้าวกับหนามันก็บ่คัก ต้องจัดฉากนะพี่น้อง ฉากแบบว่ากินข้าว เห็นกับข้าวเห็นหน้าพร้อม
บ่ซอย ลูกโดดใช่บ่ครับ ไม่ซอยลูกโดดใช่บ่
บักลายนึง
ใส่ก็บ่เห็น
อยู่หมอเพิ่นไปจักบ่ คนเอาเด้อบ่ ใช่บักลายนึง นี่ดิ
สมแหละ แต่หาอันนั้นใส่ถุงขาตู้ไว้
ใส่แอบ มันแอบประตู
อืม อยู่แล้ว
สมพัก สมพักการหิน
กินดู
อืม อืมผู้คั่น
สมแล้วเนาะพอดีเนาะ
ผู้คั่นประกันหิน
อืมทำมาแสบแสบ
อืม
ลูกก็จำมาหุ่ง
เราเฮ็ดหยังก็แซ่บได้ล่ะ
อืม
มันก็ป่นก็แซ่บ อืม แซ่บไปเลย คือสมกาศบ้านเฮา
ผักกาดตีนมีค่ะกระแสบ
อืม อากาศของ
เอาให้ลูกโดดนี่บ่
สมจำนี้พอดี
อืม
ลองเอาพริกดิบมาหั่น
เสือสุวรรณเหรอ
แต่มันงามมะเขือเนาะ
ก็หวาน อืมอ่อน
อีนั่นเลยเหรอ อีนุ่งไหมเหรอ
อีใดอ่ะ
ปลานี่เลยครับ
กินก็ทอดไข่เนี่ย
มันเรื่อง
เมื่อผม
อืม พอคลิปนี้ก็เด้อพี่น้องกินข้าวก่อนบัดนี้ กินน้ำไทยน้ำ ทรายเนาะ